สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับวันพุธที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับผมวันนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะครับ เด่นวันนี้นะ เด่น สามสิบเก้า ครับมากับ สี่ สอง ห้า แปด สามมา สามสิบเก้า ครับ สามสิบสี่ ครับ สามสิบสอง สามสิบห้า นะครับ สามสิบแปด เก้ามา เก้าสี่ ครับ เก้าสอง เก้าห้านะครับเก้าแปด หลักร้อยนะครับห้าครับผมสามตัวนะครับ ห้าสามเก้า ห้าสามสี่ ห้าสามสอง ห้าสามห้า ห้าสามแปดนะครับ ห้าเก้าสี่ ห้าเก้าสอง ห้าเก้าห้านะครับ ห้าเก้าแปด สามชุดวันนี้นะครับเน้นไปที่ สามเก้านะครับสามสี่แล้วก็เก้าสี่ครับสามตัวชุดเน้นนะครับ ห้าสามเก้าครับห้าสามสี่แล้วก็ห้าเก้าสี่ สำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับวันพุธที่สิบสี่นะครับใครชอบนะครับก็ตามใครตามก็ขอให้ถูกสามตัวตรงเนาะเอาไปจิ้มลาวพัฒนานะครับชุดเน้นนะครับ ห้าสามเก้า ห้าสามสี่ ห้าเก้าสี่ขอให้โชคดีครับ